สวัสดีค่ะทุกคนเรา Panin เองนะ ก็คือวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราอะโดนพนักงานโกงเงินที่นะ พิษโลกเลย ตอนนั้นอะมันเป็นช่วงปีหนึ่งเพิ่งเปิดเทอมใหม่อะ เราเป็นเด็กใหม่เข้าปะใช่ปะ หน้ามันก็ซื่อๆอาจจะแบบหลอกง่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลยโดนหลอกโอเค สิ่งที่เราพูดในวันนี้ จะประสบการณ์ที่เรามาแชร์แนวเนี้ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะ แล้วอย่างเราไม่ได้โกหกเราพูดความจริง 100% โอเคไปดูกันเลยว่าเรื่องมันเป็นยังไงไปฟังกัน โอเคทุกคนเรื่องมันแบบนี้นะก็คือเราอะต้องไปชำระค่าหอพัก ซึ่งประมาณ10,000กว่าบาทเราจำไม่ได้ ประมาณ10,000กว่าบาทแล้วพี่พนักงานคนนั้นอะ เขาต้องทอนให้เรา500กว่าบาทแต่ว่าเขาไม่ทอนเขายื่นใบเสร็จให้ ยื่นใบเสร็จเสร็จเราก็ยืนรอตังทอนใช่ปะ แล้วพี่เขาก็ เรียกลูกค้าอีกคนหรือคนที่จะมาชำระเงินอีกคนอะเรียกไปคุยด้วยเลย แล้วพอเขาเข้ามาใช่ปะเราก็ต้องเดินออกมาเราก็ต้องออกมา พอออกมาเราก็แบบไม่ได้ตังทอนเราก็เดินออกไป <coughs> ยังไม่ออกจากประตูนะทุกคน เราก็ไปบอกพี่ก่อนพี่ที่เขามาส่งเราแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ตังทอน ต้องทำยังไงแล้วก็เราเดินแล้วก็เดินไปบอกแม่บ้านที่อยู่หน้าประตูที่เขากดเจลอะให้แล้วก็บอกว่าแม่บ้านคะหนูไม่ได้ตังทอนค่ะนี่ค่ะนี่ หนูว่าไม่ตังทอนค่ะประมาณ500บาทค่ะแล้วบ้านเขาดีใจมากเลยนะเขาไม่ได้ด่าเราเลยนะเขาก็เดินพาเราไปหาพี่คนนั้น แล้วก็ บอกพี่เขาว่า หนูน้องไม่ได้ตังทอนแล้วพี่เขาก็เอาตังทอนให้แล้วก็บอกว่า ขอโทษค่ะพี่ลืม ที่พี่เขาบอกว่าพี่เขาลืมใช่ไหมแต่เราไม่ได้เอาใบเสร็จให้พี่เขาดูนะแต่พี่เขาก็ถอนตังมาตามจำนวนเป๊ะๆเลย พี่ลืมสงสัยลืมจริงๆสุดยอด ฮะลืมเหรอโอเค ลืมก็ลืม ก็แบบไม่ได้เป็นไรพี่เขาอาจจะลืมจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าโชคดีที่ยังมีสติอยู่ กับเนื้อกับตัวตังตั้ง500บาทคือทุกคน ถ้าคนที่เคยทำงานหาเงินเองอะ500บาทมันมีค่ามากกว่าจะได้500วันหนึ่งทำงานไม่ถึง500นะทุกคน ก็อยู่ได้หลายวัน500นี่คือแบบอยู่หอนี่คือแบบซื้อของได้เยอะอยู่นะ ก็หลังจากเดินออกมาใช่ปะ พอได้เงินเสร็จแล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณป้าเขาที่บอกให้ขอบคุณพี่เขาที่เอาตังค์ให้แล้วก็เดินแล้วก็มองกลับไปนะคือพนักงานในหันนั้นอะ พนักงานที่ทำงานร่วมกันอะเขามองหน้าพนักงานพี่พนักงานที่ไม่ให้ตังค์เราเว้ยมองแบบมองแรงอะ สุดสุดมาก แต่ก็ได้ตังค์ทอนมาก็คือแบบได้เงินมาก็เราดีใจที่เราได้เงิน แต่ก็เกือบมาก ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ หวังว่าเรื่องที่เราเล่าอ่ะจะเป็นอุทาหรณ์กับทุกคน มีสติตลอดนะทุกคน อย่าโดนหลอกง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากให้เราเล่าเรื่องแบบนี้อีก เพราะเราโดนหลอกบ่อยมาก เรามีเรื่องมาเล่าเยอะแยะเลย ก่อนอื่นนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ ที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนอีกนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย